ครับสวัสดีรอบดึกกันแล้วกันครับ ช่วงทอนเตล่าสิบภาพเบิ่งอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเก็บของกันครับ
เก็บของ
ครับตอนมื้อนี้เพิ่นกำลังปิดมิก นะครับ นะครับอาจารย์มื้อนี้เพิ่นกำลังสิปิดมิกเดี๋ยว เราสิไปหาอาจารย์สันอ่ะอันนี้ ครับมิกบอร์ด ครับผมในภาพอาจารย์นักดนตรีมาเก็บของครับอ่ะอันนี้อาจารย์เพิ่นกำลังสิ ปิดมิกแล้วครับเนาะ สอบถามน้องโกกีนะครับแป๊บนึงสวัสดีครับน้องโกกีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราเพลงมวนนะครับ
<chuckles> ขอบคุณค่ะโอ๊ยยัง
มาพี่ แกงๆกันบัด
บ่ได้ม่วนเลยอั่น <chuckles> หนูเสียงยังคุม
นี่ครับ เดี๋ยวนี้ปีนี้อายุจักปีครับ
บ่ได้อยู่ ปีนี้19ค่ะ
โอ้คือย้อนไฟแห้งครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ร้อนเนาะพี่น้องแบบว่ามื้อนี้ร้อนนิดหนึ่งก็เลยแบบว่า
นี่มาพี่เฮาข้างหน้า ไฟมันแห้งไหม
ไฟมันแรงสุดเหรอจ๊ะ
ครับ
ตรงนี้โอเคไหมคะ
19เรียน ทำอันนี้เรียนหาเรียนอยู่
ปี1ค่ะปี1 ใช่ค่ะเพราะว่าจบม6แล้วก็ตอนนี้อยู่ปี1ค่ะ
ปีหนึ่งนะครับเนาะ ครับผม
19ปี <chuckles> มื้อนี้ก็โอ๊ยตื่นเต้นหลายแต่ว่ามื้อนี้ร้อน
บอกมาเลยครับสีฝากทางช่อง YouTube ของเฮียยันครับ
จ้ะได้ค่ะ
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะลงคลิปไป <chuckles>
โอ้คนติดตามหลายเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอันใดก็อันใดติชมได้ก็พิมพ์เข้ามานะคะพี่น้องเนาะติชมด้วยความสุภาพนะคะเนาะอันใดแบบว่าที่มันเป็นอคติหรือว่าคำพูดที่ร้ายแรงก็
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม ตีเพื่อก่ออย่ายอเพื่อทำลาย
ใช่ติเพื่อก่อก็ได้นะคะแต่ว่าแบบอันไหนที่มันรุนแรงเกินไปก็ละไว้ดีกว่านะคะมื้อนี้ก็ดีใจแรงพี่น้องคะได้มาร่วมประมาณครั้งที่3ครั้งที่4แล้วพี่น้องคะก็
ครับผม ครับผม โอ้ครับมาอยู่ยโสนี่มาได้จักมือแล้วครับ
ดีใจ มาได้หลายมื้อแล้วค่ะตั้งแต่รอบที่แล้วตั้งแต่ไลฟ์สดรอบที่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ยาวเพราะว่า
อ๋อ ครับ
ตอนนี้โควิดมันระบาดหนักเนาะก็บ่สามารถเดินทางกลับได้นะคะก็ต้องรอให้สถานการณ์มันคลี่คลายเพราะว่า
แม่นครับ แม่นครับ ครับ
อยู่ที่อุดรก็หนักเหมือนกันนะคะ
ครับผม
เชื่อว่าตอนนี้ก็หนักทั่วประเทศนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
ขนาดแบบไลฟ์สดอยู่นำกันนี่ก็ยังต้องใส่น่ะ
แม่นครับ
แม่นค่ะแบบ
ครับ
ทีมงานทุกคนก็ใส่แมสกันหมดเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับน้องโกกีครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม จะพาชมอาจารย์นักดนตรีครับเมื่อกี้สัมภาษณ์น้องโกกีครับ โอ้ครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังเก็บเครื่องมือโอ้ครับ ช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ นะครับ อาจารย์เพิ่นกำลังเก็บ นะครับอ๋อ อ้าวไอ้อาจารย์อุ้ยมาไว้ มาโอ้ นี่ครับอาจารย์อุ้ยกำลังเมียนขา ยังไงนี่ ขายังนี่ ขายังครับ โอ้เมียนขาไม้ครับ ครับอาจารย์เมียนของ อาจารย์เมียนของนะครับเนาะ บาทให้น้องมือมิกไปใส่ครับมือมิกมือมิก แต่เพื่อมือมิกครับมือมิก ไออาจารย์สันมาบ่ไอ อาจารย์สัน ปิดแล้วบ่
ที่มาใส่ถุงทหารแล้วเสียไปใส่กล่องไว้ดู
เก็บมาเดี๋ยวนี้ครับอาจารย์สันเศร้าครับ ออนทั่วสองครับ นะครับเพิ่งกำลังสีเมียนไม้เมียนอะไรนี่ครับ ลองเสร็จปุ๊บ ถือรายการเฮาคือต้องเสร็จไหม โอ้ อาจารย์ภาวะก็มาแล้วครับตื่นเลยครับ ครับ สันเศร้า
ไม่ดีป่ะเนี่ย
ครับ
ทุ่มมือ
โอ้สันเศร้า กำลังปิดไม้ โอเคเอาคือเดี๋ยวนั่นจิ้มเหรอ
เอา มันบ่มี
ทำไมเราครับเนาะ
มันห่างเลย
มันห่าง
มาขอให้ดีดิขอไม่ดีดิ
ครับผม
เอาใส่ถุงทหารเลย
ครับสันเศร้าไว้แล้ว อาจารย์ตีอาจารย์มือกลองอาจารย์มือชีบอร์ดไม่ใช่แล้วมือชีบอร์ดอาจารย์โอบ อาจารย์โอบ โอ้โอ้ โอ้ยไอ้นี่เมาไว้ไอ้นี่ โอ้เมาบ่
ว่ามันเมื่อยมันหายใจบ่อิ่ม
มันเมื่อย มาสร้างว่าเลย
ไว้ก็บ่ปิดดังก็บ่เมื่อยปานนี้เด้อปิดดังเล่นเนาะ
โอ้โห หายใจนะครับ
หายใจบ่อิ่ม
โอ้อาจารย์มือชีบอร์ดครับ
ปอดบ่ดีคือผู้อื่นเด้
แมนครับแมนแมน เอ้า อาจารย์ภาวะก็มาบัดโอ้อาจารย์สลาครับเจ็บคอครับเจ็บคอครับ โอ้ย นะครับบรรยากาศทีมงาน แสงทองแบรนด์นะครับก็ได้เก็บของครับ ครับ ครับผม ครับ ทีมงานเขากำลังเก็บสายมอนิเตอร์ครับอาจารย์ภาวะครับ จะพาไปชมของ หนุ่มผู้ไทยเขากำลังเก็บกล้อง อาจารย์ผู้บริษัทสมิกเบิดขึ้น นี่ครับกำลังเก็บกล้อง นี่ครับทีมงานเพิ่นกำลังเก็บกล้อง ครับ ทีม ครับ อุปกรณ์อะไรสดของเพิ่น เก็บอุปกรณ์ต่ออาจารย์เพิ่น เสร็จภารกิจแล้วเก็บ เข้าที่เข้าทาง
ครับ
นะครับ
ทราบเป็นยังไงที่ชมนี้นะครับเด้อเพราะว่า
ครับ
เรานิกใหม่
ครับตาครับบาเลเจอร์วิงครับวันนี้
กับบ่มากับ บ่เลยบ่จักนะครับเนาะ
แล้วอาเปากำลังเก็บจอ
ขอบคุณ
เก็บประทัดนี่นะครับ
อาจารย์จุนนะครับเรื่องบุญขึ้นนะครับที่
นะครับ
สนับสนุนอุปกรณ์
นี่คือทีมงาน
และก็เจนครับผมขอบคุณและ
ครับทีมงานเพิ่น เก็บครับสายให้เขาเรียบร้อย แล้วจานอุ้ยเก็บสายแลนครับ อาจารย์อุ้ยพอดีเก็บสายแลนครับกู้สายแลนให้เบิ้ง เนาะ ครับจานอุ้ย สายแลนนะครับโอ้ทีมงานเราครับ เอ้าปูเต๋าโอ้นี่ครับมือไฟครับปูเต๋า หันหน้ามาได้ครับโอ้แน่ อ๋อปูเต๋ากำลังม้วนสายไฟ อันนี้สายสัญญาณครับสายสัญญาณอ้าวโอ้กำนันแม็ก กำนันแม็กจะคืออยู่สูงหน่อยกำนัน แม็กครับ เบิ่งใกล้ๆเพิ่นกันนะ โอ้ดีครับกำนันบัดจิก กำนันบัดจิก โอ้ <laughs> นี่ครับกดไฟแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานเฮา นอนหน่อยเนาะ ตั้งเช้าโอ้สายแรงมาก่อน ฮะสายแรงสายแรง ครับ โอ้กำนันมาเองครับวันนี้ กำนันมาเองเลย เก็บไฟโอ้เลยครับไฟเอาวิธีเฮา มีถุงขอบมีหยังครับใส่ของเป็น
สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยครับผม
ครับไอ้ฟูไลท์ครับ ครับ
เก็บพี่น้อง
ครับ
ป้ากำลัง
ไฟค่านี่ครับ โอ้โหสวัสดีครับป๋าทิศครับโอ้
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับได้รับป๋า
เออ เรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ เป็นแต่อากาศถึงท้องฟ้าเฮา
ดีดีอยู่
ดีนะวันนี้เนาะ
มื้อนี้ไข่อยู่เออบ่
ครับนี่ครับป๋าผู้บนอยู่ฝ่ายคอสตูมนะครับจัดชุดกับ
ไข่อยู่ฝนบ่ตก
ป้าเนาะครับ
ครับ
ครับครับครับ ครับป๋าทิศครับ ไฟ ไปเรื่อยๆครับ ยางเบิ้งครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังเก็บทรงเก็บสาย ครับเก็บของเก็บเล่นแล้วจะเก็บกัน นะพี่น้องเนาะ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับไป ครับภาพรวม ครับ การภาวะเพิ่นกำลัง ย่อมา rack monitor ครับ rack monitor ติดคอกัน อาจารย์ไม่จะ กำลังเก็บสาย ครับเหมือนสายเหมือนอย่างนะครับเนาะ เบิ่งวิธีการปิดหัวของหัวเครื่อง กับ sound engineer เฮา สันเศร้าที่หาทุ่มยังบ่ได้หยังอยู่ ต้องทุ่มแล้วบ่ เมื่อมาเหมือนสันเศร้า
เมื่อตัวเขาเมื่อ
คือฮอดบ้านบ่
เขารถเมื่อเขาเมื่อเขา
แม่นบ่
ของขึ้นรถ
พ่อแบ่งปิดตัวพ่อแบ่งไงเฮา
ที่ละมั้งเพราะว่าเปิดไฟ
ปิด แม่นบ่ พี่เครื่องนึงพี่ เครื่องนึงพี่เครื่องไง ครับ ครับอาจารย์บัตรกำลังปิด กล้องมือฟังก็อยู่ในหันเด้โอ้ยอีกอันหนึงโจใส่นั่นแน่นั่นไว้เด้
กระเป๋าหูฟังนี่กระเป๋าหูฟังตัวใหญ่นี่
ก็อยู่ในตะกร้าในตะกร้าโจไว้ในตะกร้าครับเพิ่นปิดนะครับคือ เป็น mix board ครับของบริเจอร์วิ่งจานสมบัติเพิ่นกำลังเงียนมัด ครับ นี่มันอัดมีช่วงนี้เนาะ ภาพชมนักดนตรี เริ่มต้อย นะครับ ครับอาจารย์เฮา ครับ ที่นักดนตรีเพิ่นเก็บ จานทางอาจารย์บาวผู้ไทยเพิ่นกำลังเมียนของสิได้เดินทางเมื่อ <laughs> ครับ เมียนแพททด
เมื่อไหร่ดังดีแท้
เฮียบัตรสิเบิ่งเฮียบัตรสิม่วนสายแดดให้เบิ่งมัน
เบิ่งกูเห็นยัง
ครับเบิ่งเอาเจ้าบอลท่านนี่เขาก่อนเอาตัวนี้เขาก่อนนี่เอาตัวน้อยเขาก่อน นะครับเฮียบัตรกำลัง ม้วนสายแดดครับ ว่ามันถือล็อกมัน กดออกล็อกก่อน โอเค ครับ นี่ครับเสียงสีดังบ่ดังอยู่กับเฮียบัตรนี่ครับ ถ้ามางวดหน้าบ่ดังเนี่ยแสดงว่าพี่ใบเฮ็ดสายขาด
บ่ได้มาแล้ว
<laughs> นะครับ อ๋อม้วนไปครับ นี่ครับนี่คือสายแล่นครับ สายแล่นจาก stage box มาหา mix นะครับ นี่คือสายแลนจาก stage box ไปหา mix นี่ครับสายแลนครับเดี๋ยวพามาเบิ้งดาครับ สายแลนมาหา mix โอ้ปูเตามันดีๆปูเตา งานครับ ครับ ตรงนี้เขาใส่ mix สองตัวครับ ใส่ mix สองตัวคือหมายถึงว่า ตัวหนึ่งเฮ็ดมอนิเตอร์ อีกตัวหนึ่งควบคุม PA ครับหน้าตามนี่นะครับ Behringer X32 Rack ครับ อ๋อครับเขาก็จะมี stage box อันนี้คือลูก